สวัสดีครับพบกับผมป้องแล้วก็ช่อง SunnyLiu ครับ วันนี้เราจะมาสุ่มกาชาหาลาเต้ใน ไอ ดี หลักของผมณตอนนี้กันครับ ผมขอแนะนำร้านรับเติมเกม Cookie Run Kingdom CookieLand Shop รับเติมแพ็คในเกม Cookie Run Kingdom ถูกกว่าเติมเงินเองปลอดภัยแน่นอน ผมก็เติมกับทางร้านนี้ด้วย ถ้าใครสนใจสามารถติดต่อได้ที่ลิงก์เพจ Facebook อยู่ที่ใต้คลิปเลยครับ คลิปที่แล้วเนี่ย โอ้โห เราสุ่ม ไอ ดี รอไปออกค่อนข้างดีนะ ผมว่า rate มันดีมากนะครับ เออผมแบบอ่ะเห็นแล้วเนี่ยมือผมน่าจะขึ้น ก็เลยมาสุ่ม ไอ ดี หลักกันเลยดีกว่านะครับ ไอ ดี หลักผมนะตอนนี้เนี่ยก็จะมีเพชรเนี่ยใน ไอ ดี เนี่ยหมื่นห้าแล้วก็จะมีตั๋วสุ่มเนี่ยนะครับ มีตั๋วไว้ ยี่สิบสี่ ใบ แล้วก็ตั๋วระดับสูงอีก สอง ใบ ตั๋วสุ่มสมบัติยังไม่นับอ่ะเปิดเล่นก่อน ซึ่งเดี๋ยวผมจะคิดว่าผมคงใช้เพชรเนี่ยใช้หมดแน่ แล้วก็เดี๋ยวผมจะเติมเพิ่มด้วยกับร้านสปอนเซอร์ของเรานะครับผม CookieLand Shop แต่เดี๋ยวดูก่อนขอเปิดก่อนถ้ามันยังไงก็ต้องเติมแหละแต่ขอเปิดแบบเอาของดองที่มีก่อนละกันนะครับถามว่าคลิปนี้หวังอะไรไม่หวังอะไรมากนะครับคือได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละนะครับเพราะว่าถึงแม้ว่าผมอาจจะไม่ได้ลาเต้แต่ได้ตัวอื่นมาเดี๋ยวผมก็จะอัพดาวเพราะว่าตอนนี้ผมกำลังไล่ทำพวกตัว dark choc กับแวมไพร์สมุนไพรให้มันห้าดาวสี่ดาวก่อนอะไรพวกนั้น แล้วก็อยากจะปั้นเจ้าตัวข้าวน้องข้าวกับทับทิมเพราะว่าณตอนนี้อัดคลิปนี้ครับสองตัวนี้มีแววที่จะเออติด top เซิร์ฟหรือได้ใช้สูงมากฉะนั้นได้ได้อะไรก็ได้นะครับผมนะเออข้าวก็ได้ทับทิมก็ได้เรามีตัวเลือกเยอะไม่จำเป็นต้องลาเต้อ่าโอเคเดี๋ยวเราเคลียร์จากตั๋วฟรีที่เรามีก่อนเลยละกันอ่าตอนนี้เนี่ยผมมีตั๋วฟรีเนี่ยตั๋วสุ่มระดับสูงสองใบอ่ะกดคำๆก่อน test ดวงก่อนนะครับ skip เลยโอ้โหได้พลิกมาสามอันก็ดีใกล้จะขึ้นดาวฟึบได้เป็นตัวไม่ออกอย่างนะครับเนี่ยได้ max มาก็จะได้เป็น mileage มาแทนนะครับมาอันนี้เราต้องสุ่มให้เหลือยี่สิบสี่ก่อนจะได้กดทีละสิบอ่ะทีละหนึ่งก่อนละกันสี่รอบเออเออได้เป็นตัวดีนะผมต้องการเป็นตัวมากเพราะว่าได้เป็นตัวแล้วมันจะได้ mileage เยอะนะฟึบอันนี้หนึ่งโอได้มาสิบห้านะครับอันนี้เมื่อกี้ได้เป็นเศษฟึบเพราะว่า ไอ ดี ผมเนี่ยครับ ไอ ดี นะตอนนี้เนี่ยคือตัวระดับ rare เกือบจะตันทุกตัวแล้วมีเหมือนจะมีตัวหนึ่งที่ยังไม่ตันเออก็คือ mileage รัวๆครับนะ common โอ้โหได้เป็นตัวนี้อ่ะดีมากถ้าไม่ได้ไม่ได้ epic อ่ะขอเป็นตัว rare common ได้หมดนะครับมาตัวฟรีสิบใบแรกนี่ก็คือประมาณ สามพัน เพชรแล้วอันนี้ได้หรือไม่ไม่รู้นะเอ้ยเป็นหินอ่า ไอ ดี นี้ยังไม่เคยสุ่มอะไรเลยนะครับ ไอ ดี หลักผมมาตอนนี้ฟึบลาเต้ยังอันนี้เป็น common นะครับอ่าได้เป็นตัวนี้ก็แจ่มว้าวมากๆผมเห็นเขาบอกว่าเกมเขาปรับให้มันการันตี rare ทุกครั้งในการสุ่มเลยใช่ไหมก็ดีนะผมจะได้ไม้เลยรัวๆนะครับนะได้เป็นนักสำรวจเนี่ยพอได้เป็นระดับ rare ผมก็ได้เพชรไปอีก สามหมื่นนะครับรอบนี้เหมือนจะไม่ได้นะเออมาไหมเนี่ยโอ้โหเออได้ rare เยอะๆขอถ้าไม่ได้ epic ไม่เป็นไร rare เป็นตัวเยอะๆผมว่าพอคุยกันได้ <laughs> เออฟึบเอ้ยเออเป็นตัวดีชอบอย่างชอบเลยอะไรที่เป็นตัวตัวเนี่ยอ่ารอบแรกนะครับตัวฟรียังไม่ได้ epic เลยสักอันนะครับเป็นตัวนะ กดข้ามไปเอ้ย เผลอกด skip เร็วไปหน่อย อ่ะ ได้คัสตาร์ด โอ้ ได้เป็นตัวสองตัวเองนะครับ อยากได้สักสามสี่ตัวอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เออ ไม่ได้ ไม่ได้หินนี่เลยนะ ไอ้ลาเต้ มา หมื่นห้าก่อนเลยนะครับ เป็นเพชร เมื่อกี้เรากดไปแล้วสองชุดก็หกพันแล้ว ก็คือเปิดมาเราซัดไปสองหมื่นหนึ่งก่อน เดี๋ยวเติมแน่นะครับ เดี๋ยวดูก่อนว่าเติมแพ็คไหนดี อ่า ได้หินลาเต้ อยากได้เป็นตัวเลยครับ อันนี้น่าจะเป็น อ่า ระดับเอา cover นะครับ ตันหมดแล้ว ได้ไมเลทรัวๆครับ ฟึบ เฮ้ย อ๋อ ยังยังยัง อันนี้ก็ระดับ rare ดีดีดี ขอ rare สักรอบหนึ่งสาม สามสี่ตัวนี่ผมว่าแจ่มมาก <laughs> ผมได้ ถ้าผมได้ rare สามสี่ตัวต่อรอบ เหมือนผมได้ epic มาครึ่งตัวครับ หมายถึงว่าไม่ไม่นับลาเต้นะ เอาไปอัพดาวอะไรพวกนั้นนะครับ โอ้ ลาเต้มาจนจะครบเศษแล้วเนี่ย <laughs> มา แล้วก็ใช้เพชรต่อ skip ไปเลย ต่อไปอ่า rare แจ่มมากนะครับ บางคนจะแบบหวังแบบโอ้โหแบบพี่พี่หวังน้อยจังเลยเออเราอย่าไปคาดหวังเยอะ คาดหวังเยอะแล้วเราจะผิดหวัง <laughs> ผมเอาแค่แบบว่าเออพอประมาณอ่ะไม่ได้โอเวอร์แบบว่าเฮ้ยรอบนึงต้องได้ epic สี่ห้าตัวทุกรอบอันนั้นอันนั้นผมว่าสำหรับผมเนี่ยมันหวังสูงไปหน่อยรอบนี้เป็นตัวแล้วได้อะไรเนี่ยอ่า Dark Choc ดีครับ เป็นตัวหลักนะครับ Dark Choc ผมก็จะใกล้ขึ้นสี่ดาวแล้วพอเผลอสุ่มคลิปนี้เสร็จเราน่าจะทำ Dark Choc สี่ดาวได้เลยนะอ่าเพราะว่า Dark Choc ผมว่าเออได้หินชะเอมมานะครับชะเอมผมห้าดาวแล้วไงไอดีนี้โอเคดีครับดีดวงดีดวงเริ่มมาแล้ว ไม่ได้ลาเต้ไม่เป็นไรนะครับได้ตัวที่มัน meta พวก Dark Choc อะไรพวกนี้ผมก็ประหยัด mileage ได้ แต่ถ้าถ้าได้ลาเต้มันก็ดีแหละ <laughs> เฮ้ยเป็นลา epic สองตัวติดใช่ปะเนี่ยใช่ปะเนี่ยใช่นะครับลาเต้ไหมอ่าลาเต้มาแล้วนะครับเออโหให้มันดวงให้มันได้อย่างนี้หน่อยแจ่มแจ่มแจ่มมาก yes นะครับตามจริงถ้าคลิปนี้เนี่ยผมได้สักสามดาวเนี่ยผมกะว่าจะเอาลาเต้สักสามดาวก่อนแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยผมอาจจะเก็บไปเรื่อยๆแบบว่าเอ้ยรางวัล Arena League เกมปิดเซิร์ฟแล้วแจกซึ่งเกมนี้ก็แจกบ่อยเพราะปิดบ่อย <laughs> แล้วก็นั่นนี่นู่นนู่นนั่นนั่นนะครับมีเพชรจากรายเดือนพวกนี้ผมก็ค่อยๆทำไปแต่ไม่รู้จะทำห้าดาวไหวไหมนะนะครับอ่าได้มาเป็นตัวแล้วแจ่มมากนี่เราสุ่มไปทั้งหมดกี่ชุดแล้วเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าชุดใหญ่ก็คือหมื่นห้านะครับหมื่นห้าพันเพชรได้ epic มาสองตัวได้เป็น Dark Choc กับลาเต้มานะหมื่นห้าหรอได้หนึ่งตัวเอ้ยได้ได้สองตัวก็ผมว่า rate ดีนะประมาณเจ็ดพันห้า เจ็ดพันห้าได้หนึ่งเนี่ยสำหรับผมผมโอเคกับ rate นี้มากนะครับเฮ้ยได้อีกได้อีกตัวหนึ่งเมื่อกี้จะกด skip กดไม่ทันนะเห็นหัวเขียวก่อนอ่าได้อีกตัวหนึ่งต่ำๆแต่ไม่รู้จะมีมากกว่านี้ไหมฟึบมาโอ้หินลาเต้เอ้ยเอ้ยเอ้ยเออ epic นะครับลาเต้ไว้ลูกหวังลาเต้แหละแต่ตัวอื่นก็ก็พอคุยกันได้อ่าหมาโอ้โหหมาป่าไม่อยากได้เลยนะครับ <laughs> เออหมาป่าเป็นตัวที่ไม่ต้องการเลยของผมตอนนี้ได้ระดับ rare มาอีกครับอ่า cover แม่เสียดายได้ epic แต่เป็น epic ตัวที่แบบไม่ต้องการเลยนะหมาป่าเนี่ย หมาป่ามันไม่มีในความสัมพันธ์ด้วยนะ ถ้าผมจำไม่ผิดก็คือไม่ได้ใช้เลยนะครับ เออ อ่ะเอานี่คือเพชรเราก็จะหมดแล้ว เดี๋ยว อันนี้จบผมต้องไปเติมเพิ่มแล้ว เติมสดๆเลย สุ่มสดเติมสดเลยนะครับ <laughs> เลียวจัดๆ มา ฟึบ อ่า เดี๋ยวดูก่อน ต่อ อันนี้เป็น อ่า ระดับ rare skip เลยก็ได้มั้ง ไม่น่ามี epic นะ rare หนึ่งนะครับ เพชรผมหมดแล้ว เดี๋ยวผมดูก่อนว่าผมจะเติมแพ็คอะไรดีนะครับ เอ่อ ผมน่าจะเติมการันตี volume หนึ่งนะครับ แล้วก็ volume สองจัดเต็มโควต้าเลย แล้วก็ผมเห็นมันมีนี่นี่นี่เพชรหมื่น ผมน่าจะเติมครบสามรอบเลย น่าจะเติมทั้งหมดกี่แพ็คเจ็ดแพ็คนี้นะครับสามแพ็คแต่เติมทั้งหมดเจ็ดแพ็คอ่ะเดี๋ยวผมขอตัวไปเติมกับร้าน Cookie Land Shop แป๊บหนึ่งเติมมาแล้ว ตอนนี้เพชรเราก็มี สี่หมื่นสามพันแปดร้อย นะครับ แล้วก็มันจะมีการันตีทั้งหมดสี่แพ็คไปนะครับ นี่นี่เติมไปจนหมดโควต้าเรียบร้อยแล้ว โห นะ ก็แพ็คการันตีเนี่ยสี่แพ็คผมได้อันนี้มานะครับ รอบแรกได้ Sparking แล้วก็มีอ่า common สองแล้วก็ rare หนึ่งนะ โอ้โห Sparking ตัวยังไม่ค่อยโดนใจเท่าไหร่ รอบสองได้รสนมมารสนมนี่โอเคนะครับ อย่างน้อยมันอยู่ในความสัมพันธ์ น่าจะมีอยู่ถ้าจะไม่ผิด แต่รอบนี้ดีนะ ได้ rare มานั่งสองตัว common สองตัวคือได้ mileage มาเยอะมาก รอบที่สามเนี่ยผมได้มาร์แลนด์มา เออมาร์แลนด์เนี่ยผมอยากจะลองปั้นอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ได้มาจะได้ใช้อัพดาวอ่ะแล้วก็รอบสุดท้ายนี่โหดีมาก ได้ทับทิมมาหนึ่งแล้วก็ได้แวมไพร์มาหนึ่งนะอ่าผมใกล้จะทำแวมไพร์ขึ้นสี่ดาวได้นะครับ แล้วก็ทับทิมเนี่ยผมก็อยากจะปั้นเหมือนกันนะครับ เออ ก็ดีดีดีรอบสุดท้ายนี่คือโคตร god นะ ได้เศษทับทิมมาด้วยนะ อันนี้ผมก็เติมกับร้าน Cookie Land Shop มา โอเค เติมมาเรียบร้อย ทีนี้แหละเราจะมีเพชร เดี๋ยวเอาเพชรไปสุ่มต่อกันนะครับ ผมไม่รู้ว่าคลิปนี้เนี่ยมันจะสรุปเป็นทั้งหมดกี่เพชร เดี๋ยวเราค่อยสรุปในชื่อคลิปเอาละกัน เอ้ยแต่ผมมีตัวสุสมบัติอยู่อะรีบเคลียร์ออกหน่อยละกัน เพราะว่าผมอยากได้ตำราอยู่นะนะครับ ตำราอีกสักอันนึงอ่ะ เออ ผมใกล้จะอัพเลเวลสามได้แล้วถ้าจะไม่ผิด โอ้โห ไม่มาเว้ย ฟึบ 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 อือหือ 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 ไม่ตำราไม่มาเว้ย ตำรา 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 ตำราไม่มา <laughs> โอเค แต่เดี๋ยวผม ถ้าผมจำไม่ผิดอะครับ เหมือนตัวแพ็คนะถ้าเราเติมแล้วเราจะได้คบเพลิงผู้กล้าด้วยกับนี่นะครับ ซึ่งเจ้าตัวคบเพลิงผู้กล้ามันใช้สุ่มในระบบกิลได้นะครับ แล้วก็ผมก็เติมไอ้ตัวนี้ไปหมื่นนะครับ เนี่ย ไอ้หมื่น ไอ้ที่มันหมื่นเพชรแล้วได้อะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้ว ได้ เดี๋ยวเราเข้าไปสุ่มกิลอาจจะเป็นอีกคลิปแยก เดี๋ยวคลิปนี้เราสุ่มกาชาก่อนนะครับ มาลุยต่อ ไม่เลยผม เก้าพันสี่ร้อย แล้ว อ่า รัวๆเลยครับ รัวๆเลยครับ นี่ คลิปนี้เราน่าจะได้ทำห้าดาวขึ้นหลายตัวนะครับ ไอ้พวกตัวที่เราแบบตัวที่อยู่ทีมหลักอยู่แล้วที่ไม่ใช่แบบลาเต้อะ <laughs> แบบดักช็อกสมุนไพรอะไรพวกนั้นนะครับ แวมไพร์อะไรพวกนั้นน่ะ เอ้ยรอบนี้ยังไม่มาเว้ย อาจารย์เอาเอาเอาตรงๆลึกๆก็อยากได้ลาเต้ <laughs> เออ ฟึบนะนะครับ rare เป็นตัวน่าจะไม่ได้ epic นะมั้งรอบนี้โอ้โหจะกด skip ก็ไม่ทัน ฟึบ มา ได้ rare มาสองตัวนี้ก็ถือว่าเกินมาตรฐานมาหน่อย <laughs> ต่อครับ เมื่อกี้เราได้รอบเมื่อกี้เราได้ mileage มาตั้งเก้าร้อยแปดสิบเอ็ดครับ รอบหนึ่งนี่เหมือนได้ epic ครึ่งตัวเลย <laughs> เออ skip เลยได้ไหมเนี่ย โอ้ได้ rare โอ้โห rare สามตัวนี่คือได้ mileage โคตรเยอะ เออ ถ้าผมจำไม่ผิดเหมือนจะมี rare ตัวนึงที่ผมไม่ตันเดี๋ยวขอเช็คดูที เออเนี่ยมีหัวหอมที่ผมดาวน้อยมากนะครับสามดาวยังไม่ขึ้นจะสี่ดาวเลยนะ ตัวอื่นตันหมดแล้วนะ อ่านี่ลาเต้เดี๋ยวเราค่อยมาอัพทีเดียวนะ แล้วก็ซูมต่อซูมต่อซูมต่อนะครับ ยาวไปยาวไป คลิปนี้รวมๆก็น่าจะ โอ้โห น่าจะห้าหกเจ็ดหมื่นน่าจะถึงเจ็ดหมื่นเพชรอยู่นะ เดี๋ยวผมค่อยสรุปในชื่อคลิปเอาแล้วกัน เดี๋ยวค่อยนับตอนสุ่มเสร็จทีเดียวนะครับ อ่า ขอแร่เยอะๆแร่เยอะๆก็ยังคุยกันได้นะครับ อ่า epic เป็นตัวแล้ว ไม่รู้อันนี้มันคือการันตีหรือเปล่านะ เพราะมันมีหนึ่งร้อยครั้งการันตีหนึ่งที โอ้โห อันนี้เกลือนะครับ ไม่อยากได้เลย เฮ้ย ได้สมุนไพรอีกสามเศษ สมุนไพรผมใกล้จะขึ้นห้าดาวได้แล้ว อ่า นะครับ นี่ อีกนิดเดียวเท่านั้น อีกนิดเดียวเท่านั้น ผมเนี่ยไม่รีบแลก เพราะว่าถ้าเราสุ่มได้ซ้ำอะครับ ถ้าเราสุ่มได้ตัวที่ดาวตันเราได้ซ้ำเนี่ย ถ้าเป็นตัว epic เราจะได้แปดสิบอ่าแต่เราสุ่มเอาแล้วเจอเป็นเศษเลยมันก็จะดีกว่าไปการไปแลกเอา คือแบบผมจะไม่แลกจนวินาทีสุดท้ายจริงๆอะไรพวกนั้นนะครับ ฟึบ แต่ก็คือคลิปนี้เสร็จเราก็น่าจะแลกแล้วแหละนะครับ เพราะว่าโอ้อีกทีผมคงแบบว่าเอ้ยได้เพชรครบสามพันสุ่มทีนึงอะไรพวกนั้น คือคงไม่ได้สุ่มเยอะขนาดนี้แล้ว อืม ว่าผมก็ไม่ได้แบบสายเติมหนักหนักหนักมากอะไรพวกนั้นนะครับ กลางๆเนาะ อือหือ รอบรอบนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ต่อครับ skip ฟึบ เฮ้ย epic ปะเนี่ย เออ เป็นตัว ลาเต้ไปลูก ลาเต้ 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 yes รสนม โอ้โห นมกับลาเต้ เออ มันก็เข้ากันอยู่นะ <laughs> เอ้ย รสนมผมจะขึ้นสี่ดาวได้แล้วนะเนี่ย รสนมเนี่ยตอนนี้มันยังไม่ได้ใช้ อนาคตไม่รู้นะครับ แต่ณตอนนี้มันยังไม่ได้ใช้ เดี๋ยวแบบเออ เผื่ออนาคตรสนมมันปรับอะไรเงี้ย เหมือนน้องข้าวอ่ะ น้องข้าวปรับที โอ้โห แผ่นนี้ก็เริ่มเป็นที่นิยมแล้วนะครับ อย่างนั้นผมมีไว้ก็ติดไว้ดีก็ไม่เสียหายอะไร เพราะว่าอนาคตมันอาจจะปรับก็ได้ ฟึบ มา ได้รสนมมาตัวหนึ่ง แต่ถ้าเป็นแบบว่าเป็น ไอ ดี ใหม่อะไรเงี้ย รสนมมันก็ยังดีอยู่ โอเคอยู่อะไรเงี้ย แต่แค่แบบว่าเพราะพอของมันจะเยอะอะไรเงี้ย รสนมมันจะความสำคัญมันจะลดลงอะไรพวกนั้นนะครับ skip ไปเลยแล้วกัน โอ้โห รอบนี้คือโคตรเกลือ <laughs> แต่ได้ไมล์เลยล้วนๆเลยนะ ขึ้นมาห้าร้อยยี่สิบห้านะครับ ฟึบ มา ต่อ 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 เอ้ย เออ ได้หินลาเต้มาเว้ย อันนี้ระดับแรครับ ว้า หมากฝรั่ง ไม่ได้หัวหอมเลยนะ เออ ไอดีผมนี่ไม่ถูกกับน้องหัวหอมได้เลย ไม่มาเลยนะ ไม่มาเป็นตัวเลยนะน้องหัวหอม ต่อครับ ฟึบ เอ้ย ลาเต้เป็นตัวจะมาแค่รอบเดียวจริงเหรอวะ คือถ้ามันได้ไปแค่ตัวเดียวผมก็คงแบบไปรอแลกหลังจากเดือนหน้าครับ คือพวกตัวที่มันอยู่ในตู้เลทพิเศษนะครับ ถ้ามันหลังหมดช่วงสุ่มของมันแล้วเนี่ย มันจะมาให้แลกในร้าน ไมเลท ได้ อ่า นักสำรวจครับ ฟึบ อื้อหือ ไม่มาเลยแฮะ อ่ะ ต่อครับ เหลือได้ประมาณหกครั้ง ฟึบ อืม ลาเต้มันจะมาตัวเดียวจริงๆเหรอวะ นี่มันก็เกินห้าหมื่นเพชรเลยนะ เออ มาตัวเดียวผมว่าก็ ก็ดวงซวยไปหน่อย ถ้าสมมติเราต้องการลาเต้นะ อ่า ต่อครับ มา มาฝรั่ง เฮ้ย รอบหลังๆมันอาจจะส่งมาให้ผมรัวๆก็ได้ใครจะไปรู้ <laughs> เออ แต่ผมอยากได้สักสามดาวนะ ตอนนี้ขึ้นหนึ่งดาวเอง ยังไม่ขึ้นสองดาวเลย เออ สองดาวไปลูก โอ้โห กล้าหาญเทพเจ้านะครับ ก๊อตจริงๆตัวนี้ เอ้ย เมื่อกี้ได้เศษหัวหอมนะครับ อันนี้เป็นแร สกิปเลยแล้วกัน นี่ได้ เออ เนี่ย โอ้โห ลาเต้ไม่ได้ขึ้นสองดาวจริงๆเหรอเนี่ย ผมขอแค่ขั้นต่ำสองดาวผมก็ ก็ถือว่ารับได้นะครับ สองดาวไปลูก เออ โอ้โห เจ้าป่า เจ้าป่าผมไม่ได้เห็นมานานมาก <laughs> หมายถึงว่าไม่ได้สุ่มได้มานานมาก อ่า เฮ้ย โอ้โห ตกใจ นานๆ นึกว่า อีพิก คือผมได้หินจนอัพขึ้นดาวได้ครับ ลาเต้ <laughs> ฟึบ โอ้ยังไม่มานะ เนี่ยได้มาสามเศษ รอบนี้น่าจะได้ epic เมื่อกี้ผมเหมือนผมเห็นแวบๆ หรืออาจจะดูผิดไป อ่า epic ลาเต้ไป ลาเต้ไปครับ ลาเต้ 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 โอ้โห ทับ เออ ทับทีมดีนะ ทับทีมยังดี ยังดีอยู่ ถือว่าเกมยังทนุ เขาเรียกว่าถนอมน้ำใจเรา แต่กูขอลาเต้เป็นตัวเหอะ มันจะเป็นตัวเดียวจริงๆเหรอวะ <laughs> เออ อันนี้ระดับแร skip เลยก็ได้นะ อุ้ย อ้าว มาแล้วอีกตัวหนึ่ง เยี่ยม เยี่ยม เยี่ยมนะครับ ขอโลภหน่อย อีกตัวหนึ่งไป <laughs> ซูมต่อ มา สตรอเบอรี่ครับ อันนี้ ฟึบ ฟึบ เออ เป็นตัว อีกตัวหนึ่งไป อีกตัวหนึ่ง สองสามตัวก็ได้ มากกว่าหนึ่งก็ได้ เป็น โอ้ แวมไพร์ โอ้ แวมไพร์ ผมใกล้ขึ้นสี่ดาวแล้วนะครับ อย่างนี้ สบายเลย ประหยัดเวลาผมฟาร์มเนื้อ เพราะ เพราะทุกวันนี้ผมฟาร์มเนื้อ drop ไอเอาแวมไพร์อยู่นะครับ ถ้าเหลือสิบเศษผมอาจจะไม่แลก mileage แล้วนะ อาจจะฟาร์มเนื้อไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย ให้มันสี่ดาว แล้วก็ mileage เก็บไว้ รอลาเต้มันแลกย้อนหลังได้ครับ ถ้ากรณีเดือนหน้าลาเต้มันยังดีอยู่นะ ก็รอลาเต้แลกย้อนหลังแล้วผมเอา mileage ไปอัดเอาให้มันห้าดาวเอาก็ได้อะไรอย่างงี้ มารอบสุดท้ายแล้วนะครับ คือผมจะไม่สุ่มเดียวๆนะ เพราะว่ามันไม่การันตี rare นะครับ ถ้าสุ่มสิบรอบเนี่ยแบบสิบเนี่ยมันจะการันตี rare หนึ่งตัว อย่างนั้นผมก็ได้ mileage มาสามร้อยแล้ววะแบบนั้นนะครับ มา skip เลยแล้วกัน โอ้โห เออ ได้เยอะๆนี้ มา เรียบร้อยครับ ผมมี mileage หมื่นเก้านะ หมื่นเก้านี่ผมสามารถทำห้าดาวได้อีกตัวหนึ่งเลย สมมุติว่าผมเอา Dark Choc ผมทำ Dark Choc ห้าดาวก็ได้นะครับ สมุนไพรห้าดาวก็ได้อะไรอย่างงี้ แต่เดี๋ยวผมเก็บไว้ก่อนนิดนึงนะครับ อ่า เราเคลียร์ลาเต้ก่อน ลาเต้เนี่ย ต้องแต่ต้องอย่าลืมว่าแพ็คที่ผมเติมเนี่ยมันมีบางแพ็คที่มันได้หินวิญญาณลาเต้ติดมาด้วยนะ เดี๋ยวผมจะไปลบในส่วนนั้นอีกทีหนึ่ง สองดาวได้แล้วนะครับโหแต่ยังไม่ใกล้สามเลยนะ มา แล้วเราอัพกันเลยสดๆเลยแล้วกันนะครับ ผมก็ดองของไว้ไม่เยอะประมาณหนึ่งนะครับ ประมาณหนึ่ง ได้สามหกอ่ะสามหกก่อนแล้วกัน แล้วก็อัพ level skill สูงสุดไปเลย ได้ถึงสามสี่ โอเคครับ ไปต่อไม่ได้แล้ว ท็อปปิ้งเนี่ยผมว่าผมยังไม่ได้คิดนะว่าจะใส่เป็นอะไร ถ้าสมมติว่าผมเอามันแทนชาเอม ผมอาจจะลด cooldown จากชาเอมมาใส่ เดี๋ยวขอไปดูก่อนนะครับ ต้องบอกก่อนว่าแต่ละทีมมันใช้ไม่เหมือนกันนะ ไอ้เรื่องพวกนี้นะครับ สองดาว เออ เราผมได้อัพอัพทับทีมก่อนแล้วกัน ถ้ามาใช้โจมตีผมเอาจากทับทีมย้ายไปก็ได้ ทับทีมผมยังไม่ได้ใส่ลด cooldown เลยนะครับ ใส่แบบแก้ขัดไปก่อน อ่า สองดาวแล้ว ทับทีมผมก็ทำขึ้นสามดาวได้สบายๆนี่เนี่ย โห mileage เมื่อกี้ผมมีหมื่นเก้าใช่ไหมหมื่นเก้าเนี่ย โอ้เดี๋ยวผมต้องไปดูก่อน ผมผมกะว่าจะรอ meta ให้มันนิ่งๆก่อนค่อยเลือกว่าจะเอาดาวเนี่ยไปลงกับตัวไหนนะครับ แต่หัวหอมนะครับ ไม่อัพยังไงก็อยู่อย่างนั้นจริงๆนะ ไม่ขึ้นเลยนะ ไม่ขึ้นเลยนะ ตอนนี้ผมยังขาดชูครีมนะ อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูนี่ก่อนนะครับว่าเจ้าตัวลาเต้เนี่ย ลาเต้เนี่ยตอนนี้ผมมี ยี่สิบหก เศษ สองดาว ยี่สิบหก เศษใช่ไหมครับเอามาลองย้อนกันหน่อยดีกว่าว่าเราสุ่มไปทั้งหมดกี่ครั้งผมก็อยากรู้เหมือนกันนะ ขอดูแพ็คก่อนว่าแพ็คเนี่ยผมเติมไปมันได้อะไรมาเท่าไหร่บ้างเนี่ย กิจกรรมไม่ใช่ดิ มันต้องดูตรงอันนี้นี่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 ตรงร้านค้า ร้านค้าแพ็คนี้ไม่ได้ลาเต้เนี่ยแพ็คการันตีอันนี้ผมได้ลาเต้จากนี้มาเก้า เก้าเศษนะครับ ได้มาเก้าเศษเท่ากับเราหักอันนั้นไปเก้าเนี่ยเท่ากับว่าเราได้ขึ้นมาสองดาวกับสิบห้าเศษเองนะครับ ตอนนี้ผมต้องการลาเต้อีกสักตัวหนึ่งก็ขึ้นสามดาว ผมอาจจะเอาพอที่สามดาวแล้วมั้ง แล้วผมก็เก็บเพชรไว้รอเก็บเพชรได้สักแสนกว่าๆแล้วก็เดี๋ยวตัวใหม่เดือนหน้าเนี่ยแน่นอนว่าถ้าตัวที่มันอยู่ในตู้ rate พิเศษมันต้องโหดกว่าตัวเดิมแน่นอนนะครับ เออสมมติว่าถ้าผมสุ่มให้จนได้สามดาว ผมก็สามารถทำห้าดาวได้เลยนะ หมายถึงว่าต้องรอเดือนหนึ่งเลยกว่าจะทำห้าดาวได้ สมมติว่าถ้าเอา mileage ไปลงลาเต้หมดเลยนะ ก็เป็นไอเดียที่น่าสนใจนะครับ เพราะว่าลาเต้เป็นตัวใหม่มันไม่มี drop ใน map ไอ้ตัวพวก Dark Choc สมุนไพรแวมไพร์ทับทิมแล้วพวกนี้ผมฟาร์ม drop เอาก็ได้ ข้าวรามก็น่าจะ drop ได้อยู่มั้งข้าวรามผมอาจจะเอาแค่สามดาว อาจจะสี่ดาวก่อนอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมขอไปดูคำนวณก่อนนะครับ อันนี้อัพได้อ่ะอัพแล้วกันรู้สึก โอ้โหค่าหมื่นหนึ่งค่าหมื่นหนึ่งไม่แพงนะครับ อัพทิ้งไว้เฉยๆแหละนะครับ รู้สึกขัดหูขัดตา <laughs> ขอว่าตัวไหนอัพได้แล้วมันไม่ได้อัพนะครับ อ่า อัพไปเรียบร้อย แล้วก็มี อ่าหมาป่าเราอัพได้ หมาป่าขึ้นสามดาวเลยเหรอเนี่ย ไม่น่าเชื่อ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ ยังมีชูครีมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีเห็น เห็นบอกว่า เอ่อ เดี๋ยวสักพักก็จะมีตัวใหม่ตัวหนึ่งมาใช่ไหมเออ แต่ตัวนั้นมันเป็นตัวอีเวนต์นะครับ มันไม่ได้ใช้เพชรอะไรมากอยู่แล้ว อัพก่อน คิดว่านะ มันอาจจะมาให้ใช้เพชรก็ได้นะครับ คือผมยังไม่กล้าอัพแวมไพร์เพราะว่ากลัวตัวนั้นอาจจะมา แย่งหน้าที่แวมไพร์ด้วยผมเคยอ่านเห็น skill แวบๆเหมือนแบบว่ามันล็อกเป้าตัวที่ เอช พี ต่ำสุดอะไรพวกนั้นอ่ะตีเดี่ยวมั้ง ถ้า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 จะไม่ผิดนะครับ ฉะนั้นผมรอให้มันนิ่งๆก่อนสักพักหนึ่งผมอาจจะรอสักประมาณอาทิตย์หนึ่งแหละผมค่อยเลือกว่าจะเอา mileage ไปแลกกับตัวไหนผมไม่รีบอยู่แล้วเพราะว่าเออเราเติมไม่เยอะเราจำกัดนะครับ ถึงคือไม่ว่าถ้าคุณไม่ได้เป็นสายเติมหนักจริงอ่ะเติมน้อยหรือคุณไม่เติมเลยอะไรเงี้ยเราก็ควรจะบริหารพวกนี้ให้มันดีๆหน่อยนะครับผมก็บริหารประมาณนี้นะครับ ลาเต้สามหกเองเหรอสามหกผมยังเอาเข้าทีมหลักไม่ได้วะผมอาจจะต้องให้มันสักเลเวลสี่สิบห้าก่อน ถึงจะเอาเข้าทีมหลักได้แล้วก็เดี๋ยวรอดูก่อนว่าใช้ท็อปปิ้งประมาณไหนเพราะว่าลาเต้เนี่ยผมต้องมาแทนเอสเปรสโซ่ซึ่งเอสเปรสโซ่ผมพลังเก้าหมื่นนะครับแล้วถ้ามันมาแทนเนี่ยพลังหายไปเยอะไม่ก็แทนชาเอมชาเอมผมพลังก็เจ็ดหมื่นเจ็ดก็คือทีมผมพลังก็จะ drop ลงไปเพราะว่า ตอนเนี้ยทีมผมมันพลังประมาณสามแสนถ้าเอาลาเต้ใส่ทีมเนี่ยอ่าอย่าลองใส่เลยแล้วกัน ลาเต้สมมติถ้าเอาลาเต้แทนชาเอมเนี้ยพลังเหลือสองแสนห้านะครับหายไปเยอะอยู่นะ เอออย่าดูก่อนรอ meta มันนิ่งๆก่อนนะครับอืมประมาณนี้ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ไม่ไม่ขอขอดูประวัติการสุ่มก่อนดิ อันนี้คาใจคาใจ ประวัติการสุ่ม เราสุ่มไปทั้งหมดกี่ครั้งวะเนี่ยหนึ่งสอง สามสี่ เอ้ยนับใหม่ก่อนนะครับอ่านี้เป็นหนึ่งเอ่อหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดแล้วก็ แปดอันนี้การันตีเราก็นับด้วยนะแปดแล้วก็เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสองแล้วก็สิบสองครึ่งใช่ไหมสิบสองเนี่ยเท่ากับว่าเราสุ่มไปยี่สิบสี่ เจ็ดหมื่นสอง คลิปนี้ เจ็ดหมื่นห้าพัน เพชรนะครับรวมทั้งหมดเลยนะโอ้พอๆกับไอ้ <laughs> พอๆกับตอนผมสุ่มไอดีไก่เลยนะครับโอ้โหประมาณนี้นะไม่เราไม่นับเศษเล็กเศษน้อยนะรวมเศษเล็กเศษน้อยก็น่าจะมาเจ็ดหมื่นหก เจ็ดหมื่นเจ็ด อะไรประมาณนั้นนะครับอืม แต่เราเราได้ลาเต้มากี่ตัวเองเจ็ด เจ็ดหมื่นห้าพันเพชรใช่ไหมครับอ่ะมาดูว่าได้ลาเต้กี่อัน ได้ลาเต้กี่ตัวนับ epic ก่อนกันเราได้ epic กี่ตัวนะจดก่อนเลย epic อ่ะ เจ็ดสิบห้า เค เพชร เจ็ดสิบห้า เค นะเพราะว่าไอแพ็คการันตีเราก็นับเป็นหนึ่งครั้งไปเลย ได้ epic เนี่ยสรุปผลประกอบการก่อนแล้วก็ลาเต้เท่ากับ อันนี้ได้หนึ่งตัว สองสาม อ่ะนับลาเต้ไปก่อนลาเต้ไปหนึ่งแล้ว อ่ะนับไปก่อนหนึ่งตัวสองสาม สามแล้วก็ เอ่อสี่ ห้า การันตีผมนับรวมด้วยแล้วกันนะ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม เหมือนจะเป็น สิบสาม ตัวนะครับ ได้น้อยกว่านะ ตอน ไอ ดี ไก่ผมได้ Epic ยี่สิบ ตัว นี่ขนาดแบบว่า สิบสาม โดยที่เราเติมแพ็กการันตีด้วยแต่ว่า ไอ ดี นี้ โอ้โห ดวงซวยกว่า ไอ ดี รองที่ผมสุ่มไปในคลิปที่แล้วนะครับ ได้ลาเต้กี่ตัววะเนี่ย น่าจะสองตัวแล้วมั้ง ถ้าที่จำได้ หนึ่งตัว หนึ่งตัว แล้วก็ เอ่อ หนึ่งตัว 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 <laughs> แล้วก็หนึ่งตัว เงียบเลย สองตัว ได้มาสองตัวเองนะครับ เจ็ดหมื่นห้าพันเพชรนะครับผมนะ เออ ไม่เป็นไรนะครับ ก็มัน เออ ถ้ามัน คือถ้าดวงมันเกลือแล้วก็ทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วนะครับ เอาไว้ว่าประมาณนี้ แต่ได้ mileage เยอะดีนะ หมื่นเก้าพัน นะครับ เยอะกว่าที่ผมคาดไปเยอะเนี่ย mileage ผมแลกตัวย้อนหลังได้หมดเลยนะครับ mileage ตอนนี้เขาปรับแล้วนะครับ ว่าให้แลกตัวย้อนหลังได้ทุกตัวเลยนะครับผมนะ ยกเว้นตัวพวกตู้ rate พิเศษ ผมไม่เห็นเอสเปรสโซ่ในนี้เลย ไม่รู้ว่ามันจะมาให้แลกไหม ไม่ได้ตามนะ แต่เอสเปรสโซ่ผมห้าดาวอยู่แล้วผมไม่มาอะไรอยู่แล้ว ดักช็อก ข้าวอะไรเงี้ยก็แลกได้ ทับทิมแลกได้นะครับ เดี๋ยวขอรอดู meta ก่อนแล้วกัน ค่อยไปดูว่าเราจะแลกตัวไหนอะไรยังไง ไว้เจอคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ